ผมวันนี้ พบกับผมนะครับเพจช่างนวยนะครับหรือว่าช่างนวย คูโบต้านั่นเองนะครับวันนี้ ก็จะมีสาระดีๆนะครับมา แนะนำให้กับเกษตรกรนะครับที่เป็นลูกค้าแทรกเตอร์คูโบต้าที่ซื้อกับสยามยนต์ของเรานะครับวันนี้ผมจะพามาดูนะครับในส่วนของการแก้ไขปัญหา นะแทรกเตอร์ L3218 นะครับลูกค้าที่ซื้อไปแล้วก็อาจจะมีปัญหาในเรื่องของการสตาร์ทนะวันนี้จะพามาดูเรื่องของระบบไฟอันดับแรก นะครับลูกค้าหลายท่านเนี่ย นะโทรเข้ามาสอบถามว่ารถสตาร์ทไม่ติดนะบิดสวิตช์กุญแจ นะครับบิดสวิตช์กุญแจ แต่ทำไมสตาร์ทไม่ติด นะอย่าลืมนะครับว่าแทรกเตอร์ของ L32 เนี่ย มี safety ด้วยกันอยู่2ตัวนะครับตัวที่1 safety คันเหยียบคลัตช์ นะฮะตรงนี้นะครับนี่ safety คันเหยียบคลัตช์นี่ ครับถ้าเกิดคันเหยียบคลัตช์ตรงนี้ ไม่ไปดัน safety เห็นไหมครับเห็นไหมครับนะ ยุบเข้ายุบออกนี่ รถก็สตาร์ทไม่ติดเหมือนกันนะเหยียบนิดเดียวนี่ นะเหยียบนิดเดียวเนี่ยบางครั้งนะครับรถท่านเก่าแล้ว นะชุดสปริงนะครับชุดขาต่างๆมันล้าแล้วนะครับก็อย่าลืมทำการตรวจเช็คตรงนี้ สองก็คือคันเกียร์ PTO ตัวนี้เห็นไหมครับนี่ นะ ใช้ไปนะครับนี่ ใช้ไปแล้วก็ ดับ เห็นไหมครับนี่ ถ้าอยู่ในตำแหน่งนิดเดียวเห็นนิดเดียวนี่ครับนี่สตาร์ทไม่ติดนะครับ นะครับ นะเพราะฉะนั้นต้องดันให้อยู่ตำแหน่งตรงกลางเห็นไหมครับนี่ ถึงจะสตาร์ทติด นะครับนี่คือ การนะครับ แก้ไขเบื้องต้น นะแก้ไขเบื้องต้นก่อน นะครับสำหรับรถแทรกเตอร์ที่สตาร์ทไม่ติดและอีกอันนึงนะครับอันนี้คือเป็นระบบเรื่องของระบบไฟเลย นะครับระบบไฟนะ safety ปกติแล้ว นะครับแต่นะรถสตาร์ทไม่ติด เครื่องหมุนแต่สตาร์ทไม่ติดนะครับเครื่องหมุนแต่สตาร์ทไม่ติดเกิดจากอะไรเดี๋ยวผมจะพาไปดูอันดับแรกนะครับ อันดับแรก เปิดฝากระโปรงขึ้นมา เปิดฝากระโปรงขึ้นมานะครับให้ท่านเข้ามาเช็คตรงนี้นะครับ เช็คฟิวส์นะ30 แอมป์เห็นไหมครับ ที่การดึงตรงนี้ขึ้น ครับดึงขึ้นจะมี30 แอมป์นะครับวิธีการดูขดลวดเห็นไหมครับขดลวดนะ เห็นไหมเดี๋ยวผมถอดออกก่อน ถ้าเกิดขดลวดตรงนี้นะครับดูด้านเอาเห็นไหม ขดลวดตรงกลางนะครับเนี่ยถ้าเกิดมันขาด นะครับเกิดมันขาดไฟไหม้ไปที่ชุด solenoid สตาร์ทไม่ติด นะครับเดี๋ยวทดลองว่าสตาร์ทไม่ติดจะติดยังไง นะ ฟังเสียงนะครับ นะครับนี่ถ้าเจอการนี้นะครับถ้าเจอการนี้ นะครับถ้าเจอการนี้ท่าน เช็คตรงนี้ก่อนเลย นะครับนะแต่ถ้าอะไรเช็คแล้วนะครับมันยังไม่ขาด นะครับ อันนี้ก็เป็นฟิวหลัก ให้มาดูฟิวย่อยอีกทีหนึ่งนะครับอยู่ตรงนี้ครับเนี่ย นี่นะ ซูมให้ดูนี่อยู่ตรงไหนอยู่คันเหยียบคลัตช์ไม่ใช่ซูมถอยหลัง อยู่ตรงคันเหยียบคลัตช์นี่นะครับนะวิธีการใช้งานนะครับ เปิดกล่องตรงนี้ขึ้นมานะเปิดกล่องขึ้นมาก่อน เดี๋ยวถอยนิดนึงเดี๋ยวเปิดให้ดู วิธีเปิดเปิดอย่างนี้ครับนี่วิธีเปิดเปิดอย่างนี้นะครับเอามือชี้ด้านบนกดเอานิ้วโป้งนะครับนี่กดด้านล่าง งัดขึ้นอย่างนี้เห็นไหมครับงัดขึ้นอย่างนี้นะครับงัดขึ้นอย่างนี้นะครับให้เรามาดูฟิวส์อีกครับเนี่ยนะ ตรงนี้จะมีตัวดึงฟิวส์หรือเปล่ามีไหม ตรงนี้ไม่มีตัวดึงฟิวส์แต่ให้ดึงฟิวส์ออกมาเนี่ยครับมันจะเขียนว่า key stop คือตัวนี้ครับนี่ key stop 5 amp เห็นไหมครับ key stop 5 amp นะดึงตรงนี้ขึ้นมานะครับตรงนี้ไม่มีตัวดึงฟิวส์ให้หาคีม นะครับดึงฟิวส์ตัว 5 แอมป์ขึ้นมานะครับ แล้วก็ดูขดลวด นะครับผมไม่มีตัวดึงฟิวส์มาให้ดู นะครับดูขดลวดว่ามันขาดไหมนะครับถ้าขาดก็ทำการเปลี่ยน นะครับก็ จะสตาร์ทติดอันนี้คือเช็คเบื้องต้นก่อน นี่คือเช็คเบื้องต้นก่อนนะครับว่าฟิวส์สองที่ ขาดไหม นะครับแต่ถ้าเกิดสองที่ไม่ขาด นะครับ ให้เราสังเกตเสียงตรงนี้ สังเกตเสียงนะครับ สังเกตเสียงนะ สังเกตเสียงนะครับ นะว่า เมื่อไรที่เราบิดกุญแจ เสียงนี้ทำงานหรือเปล่า ถ้าเสียงนี้ไม่ทำงานนะครับแสดงว่า solenoid เสียพามาดู นะครับ ตรงนี้ครับในมือชี้นะ